อยู่บ้านก็สุขภาพดีได้กับลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น JET จาก MEGA Fitness ลู่วิ่งรุ่นเจ็ตเครื่องนี้นะครับเป็นลู่วิ่งที่มีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน วิ่งได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน ด้วยขนาดมอเตอร์ 4 แรงม้าทำให้รับน้ำหนักผู้เล่นได้ถึง 140 กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญนะครับลู่วิ่งเครื่องนี้มาพร้อมกับตัวซับแรงกระแทกหรือ soft cushion ที่มีมาให้ถึง 4 จุดด้วยกันนะครับจะช่วย save ข้อต่อและหัวเข่าไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บในขณะที่วิ่งด้วยนะครับ ก้าวยาวได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกังวลว่าจะตกจากลู่วิ่ง เพราะว่าลู่วิ่งเครื่องนี้นะครับมีพื้นที่วิ่งกว้างถึง 50 เซนติเมตรความยาวถึง 142 เซนติเมตรครับ และเมื่อไรที่รู้สึกว่าวิ่งไม่ไหวแล้วนะครับ คุณก็สามารถกระโดดเหยียบตรงขอบพักเท้าตรงนี้ได้เลยครับ หรือจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเองนะครับ โดยการใช้ safety key หนีบไว้ที่เสื้อแบบนี้ก่อนที่จะเริ่มวิ่ง เพราะว่าขณะที่วิ่งอยู่หากว่าเกิดอุบัติเหตุ เครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีครับ เพิ่ม speed ไม่กลัวสะดุดกับการปรับความเร็วแบบก้าวกระโดด โดยลู่วิ่งเครื่องนี้นะครับสามารถปรับความเร็วได้สูงสุดถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพิ่มความท้าทายไปอีกขั้น โดยการปรับระดับความชันที่เปรียบเสมือนการวิ่งขึ้นเขา โดยลู่วิ่งเครื่องนี้นะครับสามารถปรับระดับความชันได้สูงสุดถึง 15 ระดับ และยังสามารถวัดค่าต่างๆ ได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลา ความเร็ว ระยะทาง แคลอรี่ รวมไปถึงค่าชีพจรหัวใจนะครับ ซึ่งค่าชีพจรหัวใจจะแสดงผลก็ต่อเมื่อเรานำมือของเรามาวางที่แถบแม่เหล็กตรงนี้ครับ และค่าฟังก์ชันต่างๆนะครับจะมีการแสดงผ่านหน้าจอ LCD ขนาด 7 นิ้วทำให้เราเห็นตัวเลขได้อย่างชัดเจนครับ ลู่วิ่งเจ็ตเครื่องนี้นะครับมีโปรแกรมการวิ่งสำเร็จรูปมาให้เราเลือกถึง 15 โปรแกรม และเราสามารถออกแบบการวิ่งได้เองถึง 3 โปรแกรม ส่วนปุ่มโหมดตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะวิ่งที่โหมดไหน อย่างวันนี้ผมจะลองวิ่งที่โหมดระยะทางนะครับแล้วก็เซตไปที่ 5 กิโล หลังจากเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดไปที่ปุ่ม Start เลยครับ และเรายังสามารถปรับเพิ่มได้อีกนะครับว่าเราจะใช้ความเร็วหรือว่าความชันเท่าไหร่ เมื่อครบตามระยะทางที่เรากำหนดไว้แล้ว เครื่องก็จะมีเสียงเตือนและหยุดการทำงานทันทีครับ การวิ่งของคุณจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะว่าลู่วิ่งเจ็ตเครื่องนี้นะครับ มาพร้อมกับลำโพงในตัว ให้คุณสามารถดูหนังฟังเพลงไปพร้อมกับการวิ่งได้เลย ง่ายๆนะครับ แค่นำสายที่ให้มานี้เสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับลู่วิ่งเจ็ตยังสามารถพับเก็บได้สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ อย่างคนที่อยู่คอนโดมิเนียมหรือว่าอพาร์ตเมนต์เหมาะมากๆเลยครับ และนี่ก็คือฟังก์ชันทั้งหมดของลู่วิ่งไฟฟ้าเจ็ตจาก MEGA Fitness ครับ